เงี้ยเฮ้ยมันก็โอเคมันก็ไม่เลวร้ายจนเกินไปคือเราไม่ได้โลกสวย เราไม่ได้โลกสวยครับเพียงแต่ว่าเราพยายามมองโลกในแง่ดีคือคนมองโลกในแง่ดีกับคนโลกสวยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคืออย่างเช่นสมมุติว่าภาวะโควิด -19 เนี่ยมันเป็นภาวะที่มันแย่มันเลว สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ ครับวันนี้เราก็ จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความกังวลครับเพราะว่าความกังวลนั้นทำให้สุขภาพเราแย่ได้นะครับมันเริ่มจากความกังวลเล็กๆกลายเป็นความกังวลใหญ่ๆแล้วก็ทำให้จิตใจเราเป็นไงครับแย่ลงเครียดมากขึ้นสุดท้ายส่งผลต่อร่างกายของเราให้มันแย่ลงเพราะฉะนั้นการคลายความกังวลได้เป็นเขาเรียกว่าคีย์สำคัญในการที่จะทำให้สุขภาพกายและก็สุขภาพใจของท่านแข็งแรงแล้วก็มีอายุเขาเรียกว่ายั่งยืนแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขครับ ก็ วันนี้พวกผมมีเทคนิคที่จะมาแบบเขาเรียกคลายกังวลที่ผมลองใช้แล้วมันดีซึ่งเป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลระดับโลกนะครับที่ชื่อว่าเดลคาร์เนกี้นะครับก็คือท่านเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่า สอนเกี่ยวกับเรื่องการแบบลดความกังวลหรือกลุ่มที่จะทำให้แบบ มีความกังวลมากๆเนี่ยดีขึ้นคือเขาสอนนักเรียนมาเป็นหมื่นๆคนแล้วเขาก็สรุปมาได้3ข้อแล้ววันนี้ผมจะมาเล่า3ข้อนี้ให้ฟังแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับคือ คราวนี้มาดูครับว่าคนระดับโลกหมายถึงว่าในโลกใบนี้คือคนระดับสูงๆของโลกเลยเขาเรียกว่ายอดพีระมิดเนี่ยบริหารความกังวลยังไงครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะรวยจะจนจะเป็นยังไงครับทุกคนมีความกังวลหมดเพราะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าไอ้คนที่มันอยู่จุดยอดสุดของพีระมิดเนี่ยเขาบริหารความกังวลยังไงนะครับ คือเขาบอกว่าความกังวลที่เรามีเนี่ยมันไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้เลยมันมีแต่สร้างปัญหาในหัวของเราให้เรากังวลอย่างเดียวให้เราเครียดอย่างเดียว การแก้ปัญหาได้นั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความกังวลครับมันเกี่ยวกับข้อแรกคือมันจะต้องมีเหตุและผลที่ชัดเจนและข้อที่2ก็คือต้องมีการกระทำที่ชัดเจนเหตุและผลที่ชัดเจนหมายความว่าเฮ้ย ไอ้ความกังวลเนี้ยมันเกิดจากอะไรเราต้องชัดเจนกับมันเราต้องรู้มันอันที่2คือว่า เราจะต้องมีการกระทำที่ชัดเจนเพื่อไปแก้ความกังวลนั้นเราถึงจะหายกังวลครับมันต้องประกอบด้วย2อันนี้ก่อนนะครับ ผมเปรียบเทียบครับว่าความกังวลเนี่ยมันเหมือนลู่วิ่งในฟิตเนสท่านเห็นไหมครับลู่วิ่งในฟิตเนส ลู่วิ่งเนี่ยมันก็จะ run วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเรากังวลมากเราก็วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆให้ความกังวลเหมือนการวิ่งให้เปรียบกันนะครับถ้าเรากังวลมากเราก็วิ่งเร็ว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 ไอ้ลู่วิ่งเนี่ยมันก็ปรับไปตามความเร็วของเราฮะมันก็วิ่งไปเรื่อยแต่เราอยู่ที่ไหนครับเราก็อยู่ที่จุดเดิมแม้เราจะพยายามวิ่งแต่ความกังวลเรายังอยู่ที่จุดเดิมเราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ความกังวลเรายังอยู่ที่จุดเดิมนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขสิ่งนี้ได้ยังไงนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับอันนี้ก็เป็นมาจาก อาจารย์ที่ชื่อว่าเดลคาร์เนกี้นั่นเองนะครับคือแกสอนลูกศิษย์มาแบบเป็นหมื่นคนนะแล้วผมคิดว่ามีคนฟังแกเป็นแสนเป็นล้านคนในโลกใบนี้แล้วก็ทำให้ความกังวลให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้มากๆเลยนะครับคือแกบอกว่าความกังวลเนี่ย มันมีทั้งแก้ได้แล้วก็แก้ไม่ได้นะครับแก้ได้แล้วก็แก้ไม่ได้ถ้าแก้ได้เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วเราก็ไปแก้มันใช่ไหมแต่ถ้าแก้ไม่ได้อะจะทำยังไงกับมันนะครับคราวนี้เรามาลองดูกันนะครับก็ เขาบอกว่าเขาสอนเทคนิคนี้มาตลอดชีวิตเลยนะครับเรามาลองดูกันครับว่า มียังไงบ้างเขาบอกว่าเทคนิคนี้มันมีอยู่ทั้งสิ้น3ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยถ้าท่านทำได้เนี่ยจะขจัดความกังวลในชีวิตของท่านไป 90% และถ้าขั้นตอนที่2ท่านทำได้จะขจัดไปอีก 10% แล้วถ้าขั้นตอนที่3ท่านทำได้ครับมันจะทำให้ความกังวลนั้นไม่กลับมารบกวนท่านอีกเลยนะครับสำหรับความกังวลแต่ละเรื่องถ้าท่านทำได้ตาม step นี้1 2 3ความกังวลนั้นจะไม่กลับมารบกวนท่านอีกเลยนะครับก่อนที่จะไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมเขาเรียกว่าสาระดีๆทั้งทางสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตสุขภาพการเงินบางทีก็มีเสริมนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับไม่น่าเบื่อนะครับก็มีเสริมเพิ่มเติมกันไปครับให้มีหลากหลายในช่องนะครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผม คราวนี้ครับมาดูวิธีทั้ง3ครับขั้นตอนทั้ง3 step นะครับของเดลคาร์เนกี step ที่1ครับ1คือเขาเรียกว่า analyze your worry หมายความว่าเขาเรียกว่าเราต้องมาดูซิว่าจริงๆแล้วเรากังวลเรื่องอะไร เรากังวลเรื่องอะไร เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเรากังวลเรื่องอะไรเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราตัดสินใจได้เด็ดขาดว่าเราจะจัดการความกังวลเนี้ย เราจะจัดการความกังวลเนี้ย 50% เนี่ยของความกังวลจะหายไปแล้วให้ท่านลองคิดดูว่าถ้าท่านกังวลเรื่องเงินท่านจะตัดสินใจ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยกับไอ้เรื่องเงินอันเนี้ยท่านจะหายไป 50% แล้วความกังวลถ้าท่านกังวลเรื่องสุขภาพท่านตัดไปเลย เอาแน่ลุยแน่ออกกำลังกายแน่ความกังวลหายไป 50% แล้วนะครับง่ายๆเลยเห็นไหมครับ อันที่2ครับ ลงมือทำลงมือแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยจะหายไปอีก 40% ครับลงมือแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยจะหายไปอีก 40% ครับ แปลว่าถ้าเกิดท่านทำข้อ1และข้อ2เนี่ยครับก็คือ1คือตัดสินใจให้เด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องความกังวลของท่านนะครับบวกกับลงมือทำเพื่อแก้ปัญหามันนะครับความกังวลของท่านก็คือหายไป50บวก40เท่ากับหายไปถึง 90% แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำได้ จงเขียนครับเขียนลงมาว่าท่านกังวลเรื่องอะไรท่านกังวลเรื่องอะไรท่านกังวลเรื่องสุขภาพท่านเขียนว่าท่านกังวลเรื่องสุขภาพ ท่านมีความอ้วนมากเกินไปท่านมีความดันสูงมากเกินไปท่าน ควบคุมอาหารไม่ค่อยได้ ท่านมีความเครียด บลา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 นะครับท่านมีปัญหาเรื่องการเงินท่านมีอะไรเงี้ยก็เขียนไปนะครับเกี่ยวกับความกังวลอันที่2ครับอย่าเขียนแต่ความกังวลครับมันไม่ช่วยให้เกิดประโยชน์ในชีวิตครับจงเขียนวิธีแก้มัน จงเขียนวิธีที่ท่านคิดออกนะครับซึ่งวิธีที่คิดออกเนี่ยให้เขียนออกมาแค่ให้เขาเรียกว่าให้กลั่นออกมาให้เหลือแค่3ข้อเท่านั้นให้เหลือแค่3ข้อเท่านั้นนะครับอย่าแบบโอ๊ยมีวิธีเป็น10วิธีไม่เอาให้ลองคิดออกมาดิว่าท่านจะทำยังไงกับมันได้บ้าง3ข้อแล้วเลือก1ใน3ข้อนี้มาแล้วทำมันทันทีนี่คือประเด็นนะครับทำมันทันทีแก้ไขมันทันทีปุ๊บพอท่านทำมันปุ๊บเนี่ยเช่นสมมติว่า ท่านรู้สึกว่าท่านแบบน้ำหนักเยอะเกินไปอ้วนมากเลยสุขภาพไม่ดีเลยท่านตัดสินใจแล้วว่าท่านตัดสินใจแล้วนะครับว่าท่านจะทำ น้ำหนักให้มันลดลง จากสมมติน้ำหนัก100จะตัดสินใจแล้วให้น้ำหนักเหลือ90เนี่ยท่านตัดสินใจเลยทันที ความกังวลหายไปแล้ว 50% นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านอ้วน แล้วคราวนี้ อีก 40% คือท่านก็คิดช้อยมา3อันว่าท่านจะทำอะไร1ท่านจะออกกำลังกายหรือว่าท่านจะ คุมอาหารบวกออกกำลังกายหรือท่านจะทั้ง ทำแบบ fasting ทำแบบนู่นทำแบบนี้ท่านลองคิดมา3ข้อ ถ้าเกิดท่านชอบอันไหนท่านเลือกมาทำก่อนเลยถ้าท่านทำแล้วปุ๊บ ทำไปก่อนเลยสักวัน2วัน3วัน5วันถ้าท่านรู้สึกว่าเฮ้ยมัน happy มันดีทำยาวเลยถ้าท่านรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่โอเคว่ะท่านมาเลือกอีก2ข้อที่เหลือดูซิว่ามันโอเคกับท่านไหมผมว่ามันจะต้องมีอันนึงที่มันโอเคกับท่านแล้วพอท่านทำพวกนี้ไอ้ความกังวลของท่านเนี่ยมันก็จะหายไปแล้ว 90% หายไปแล้ว 90% นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ analyze your worry ก็คือว่ากังวลเรื่องอะไรนะครับให้คิดออกมาเขียนออกมาแล้วเขียนวิธีแก้ปัญหา3อย่างนะครับแล้วเลือกอันที่ดีที่สุดแล้วลุยทำทันที now do it now ทำตอนนี้ครับ คราวนี้วิธีที่2ครับตอนนี้ท่านความกังวลท่านหายไปแล้ว 90% วิธีที่2ครับเอาออกอีก 10% ก็คือจัดการให้มันหายไปเลย 100% เขาเรียกว่าให้คิดถึง worst case scenario ก็คือว่าในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่แย่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับภาวะที่ท่านคิดเนี่ยมันคืออะไรถ้าท่านยอมรับมันได้เนี่ยก็โอเคเช่นสมมุติว่า worst case scenario เช่นตอนนี้เรามีภาวะความเครียดเรื่องการเงินสมมุตินะครับ เรื่องตกงานอะไรอย่างนี้สมมุติเฉยๆนะอย่าไปตกจริง <laughs> สมมุติเฉยๆตกงาน คราวนี้ ถ้าเกิดเรา worst case scenario ว่าโอเคเราคิดแล้ว อนาคตเราอาจจะตกงานแล้วถ้าเราตกงาน เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับแย่ที่สุดคือตกงานใช่ไหม เราก็ต้องมาคิดในใจว่าถ้าตกงานแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรต่อไปได้บ้างถ้าเรายอมรับจุดที่เราตกงานได้เนี่ยเช่นเฮ้ยตกงานเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยฉันยังเหลือชีวิตอยู่ว่ะฉันยังสุขภาพดีว่ะฉันยังมีครบ32อยู่ว่ะหรือว่าฉันยังเดินได้ฉันสมองฉันยังไม่ได้เกิดสโตรกหรือว่าเส้นเลือดอุดตันฉันยังมีความคิดมีสิ่งที่จะแบบเฮ้ยทำได้ฉันยังมีคนที่รักฉันอยู่ฉันยัง มีคนที่แบบห่วงใยฉันอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็โอเคมันก็ไม่เลวร้ายจนเกินไปคือเราไม่ได้โลกสวย เราไม่ได้โลกสวยครับเพียงแต่ว่าเราพยายามมองโลกในแง่ดีคือคนมองโลกในแง่ดีกับคนโลกสวยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคืออย่างเช่นสมมุติว่าภาวะโควิด -19 เนี่ยมันเป็นภาวะที่มันแย่มันเลวร้ายถูกต้องไหมถ้าคนโลกสวยนี่ก็แปลแบบอารมณ์แบบเฮ้ยโควิด -19 เนี่ยมันจะทำให้แบบเฮ้ยเราพัฒนาขึ้นนะมันช่างสวยงามมันเป็นโลกที่ดีมานู่นนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าโลกสวยครับแต่ถ้าเป็นคน positive thinking ต้องคิดว่าอย่างเช่นโควิด -19 เนี่ยเฮ้ยแม่งเป็นสิ่งที่มันแย่แต่ว่าเฮ้ยเราจะต่อสู้กับสิ่งนี้ยังไง งานที่เราเสียไปเราจะทำขึ้นมาใหม่ได้ยังไงสุขภาพที่เราเสียไปเราจะ สุขภาพที่เราเคยเสียไปตอนที่ ทำงานหนักแต่ว่าตอนนี้เราได้หยุดพักเนี่ยเราเอากลับมาได้ไหมตอนที่มันมีภาวะโควิด -19 นี่เขาเรียก positive thinking ครับต่างกับโลกสวยนะครับบางคนมาบอกเฮ้ยมันโลกสวยปะวะอะไรอย่างงู้นงี้บอกคนละเรื่องครับโลกสวยกับ positive thinking ต่างกันครับผม นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านยอมรับได้ในสิ่งที่แย่ที่สุดความกังวลอีก 10% ของท่านจะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกครับหายไปแล้ว90อันนี้หายอีก10เพราะฉะนั้นหายไปแล้วครับ 100% ครับสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าการมี positive thinking จะทำให้ชีวิตท่านแตกต่างครับ คราวนี้มาดูกันต่อครับสำหรับวิธีที่3ครับเพื่อที่จะไม่ให้ความกังวลนั้นเนี่ย มารบกวนท่านมาทำให้ชีวิตท่านแย่กลับลงไปเหมือนเดิมนะครับ นับจากที่ท่านทำ2ข้อแรกความกังวลได้หายไปแล้ว 100% และเราจะป้องกันครับเราจะล็อกมันเอาไว้ ปิดประตูไว้บอกความกังวลเองอย่าเข้ามาออกไปชิวๆนะครับ ก็คือเขาบอกว่า live in day tight compartment ฟังแล้วก็งงๆนะครับหมายความว่า เขาเรียกว่าถ้าทางพุทธศาสนามีสติอยู่กับปัจจุบันแต่เอาแบบไม่พุทธศาสนาเอาแบบทางธุรกิจหรือว่าทางชีวิตปกติเนี่ยคือง่ายๆครับว่าใช้ชีวิตแบ่งเป็นห้องๆ ผมจะแบ่งง่ายๆครับแบ่ง3ห้องห้องอดีต ห้องปัจจุบันห้องอนาคต เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรู้สึกเศร้ารู้สึกเครียดรู้สึกเสียใจรู้สึกแบบผิดรู้สึกไม่ดีเนี่ยแปลว่าท่านมักจะคิดถึงอดีต แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าแบบกังวลว่าต่อไปจะเป็นยังไงบลาบลาบลาแปลว่าท่านคิดถึงอนาคตมากเกินไปเพราะฉะนั้นท่านจงอยู่กับปัจจุบันอยู่กับนาทีนี้แล้วก็ทำนาทีนี้ให้ดีที่สุดครับ ผมจะให้เขาเรียกว่า ให้นึกถึงภาพเรือเดินสมุทรนะครับหรือว่าพวกเรือดำน้ำก็ได้ถ้าเกิดท่านเคยดูหนังเรือดำน้ำเนี่ยเวลาที่น้ำมันเข้าเรือหรือว่าเข้าเรือรั่วเนี่ย ท่านสามารถที่จะเรือดำน้ำหรือว่าเรือพวกสมัยเก่าเนี่ยสามารถจะปิด เป็นห้องๆได้เช่นสมมติเรือรั่วทางซ้ายก็ปิดห้องซ้ายทางขวาก็ยังพยุงให้เรือลอยได้ถูกต้องไหมครับความกังวลเนี่ยมันถ้าเราสมมติว่าเราปิดให้มันไปอยู่ห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะมันก็จะไม่ทะลุมาที่ห้องที่เราอยู่ในปัจจุบันแต่ถ้าเราเปิดให้มันวิ่งมาทุกห้องอ่ะความกังวลมันก็จะแผ่ซ่านให้เรามันแบบ toxic อ่ะมันเครียดแบบ ทุกห้องแล้วมันจะพานให้เรือล่มไปทั้งหมดเพราะนั้น กังวลแล้วก็จบให้มันอยู่ห้องนั้นเอาไปนะครับชีวิตก็ต้องก้าวเดินต่อไปต้องหาทางต่อไปในที่สุดเราก็ต้องก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปนะครับอันไหนที่น้ำทะลักเข้ามาความกังวลทะลักเข้ามาเราก็ปิดมันไว้และเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดหลักการก็คือว่า คือให้คิดเสมอครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านตื่นตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยท่านจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่วันนี้ดีครับพรุ่งนี้จะดีแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่วันนี้ดีพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้แน่นอนคิดง่ายๆแค่นี้ครับ มันเป็นอะไรที่แบบ พูดเหมือน simple แต่ผมว่าถ้าท่านฝึกมันทำได้แน่ๆนะครับ วันนี้ดีพรุ่งนี้ดีกว่า แน่นอนคิดง่ายๆแค่นี้เองเรื่องที่ผ่านมาต้องปิดมันเอาไว้ต้องปิดมันเอาไว้ถามบอกว่ากังวลได้ไหมคิดถึงได้ไหมคิดถึงได้แต่ว่าอย่าลืมปิดห้องไม่ให้มันทะลักเข้ามาไม่ให้มันความกังวลที่มันไม่จำเป็นทะลักเข้ามาจนวันที่ ท่านจะทำให้สิ่งนี้มันดีให้มัน perfect เนี่ย ทำไม่ได้แล้วต่อไปก็ไม่มีวันที่ดีเกิดขึ้นมาตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี3ข้อที่เล่ามานะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ท่านทำวันนี้ดีนะครับเช่นสมมุติว่ามีคนบอกครับเขียนป้ายแผ่นที่ญี่ปุ่นไว้บอกว่าขอเพียงแค่ท่านเก่งขึ้นวันละ 1% ติดต่อกัน365วันครับท่านจะมีความเก่งขึ้นมากกว่าเดิมภายใน1ปีถึง36เท่า36เท่าหรือ 3,600% นั่นเองเพราะมันยกกำลังไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทันทีในวันพรุ่งนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทำสำเร็จทันทีในวันพรุ่งนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสุขภาพดีในทันทีในวันพรุ่งนี้แต่ขอวันละนิดเดียววันละจิ๊ดเดียวต่อไปเรื่อยๆทีละนิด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 จนในที่สุดครับ มันจะเยอะ จนท่านตกใจเลยทีเดียวเมื่อท่านมองย้อนกลับไป365วันที่ผ่านมาท่านทำดีวันละ 1% ท่านพัฒนาตัวเองวันละ 1% perfect ครับ365วันต่อมา มันดีจริงๆครับผมลองมาแล้วมันดีจริงๆคือแค่ขอแค่วันละนิดเท่านั้นเองนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยมันทำยากเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านต้องการทำแบบเป็นร้อยเท่าของปกติมันยากแต่ถ้าท่านทำวันละ 1% ผมว่ามันไม่ยากเลยครับ อย่างที่บอกครับฟังจะลืมเขียนจะจำทำจะเข้าใจนะครับขอย้ำอีกทีนะครับฟังจะลืมเขียนจะทำ เขียนจะจำทำจะเข้าใจนะครับก็อย่างที่บอกคือว่าฟังจนจบแล้วเนี่ยก็จะต้องทำครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนะครับแล้วก็ความไม่สบายใจทุกอย่างเนี่ยแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกันครับก็ขอให้ทุกท่านมีทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรงครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ